โจครับ1แต้มในเกมนี้
นะครับถ้าพูดถึง ผลลัพธ์ก่อนแล้วกันนะครับ1แต้มก็คงน่าผิดหวังแหละนะครับแต่ว่า ใน 90 นาทีนะครับผมว่าวิธีการในการที่จะครอบครองบอลนะครับแล้วก็โอกาสในการเข้าทำเราเยอะมากนะครับเรา แทบจะนะครับบุกอยู่ฝ่ายเดียวนะครับเพียงแต่ว่าเราจบจากโอกาสที่เรามีไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือมันเป็นสิ่งที่ชัดเจนว่านะครับเราไม่สามารถที่จะเก็บ3แต้มอย่างที่เราต้องการได้นะครับแต่ว่าก็ต้องชมพัทยาแหละผมว่าเขาก็มามีเกมแผนนะครับที่ชัดเจนว่านะครับเขารับ10คนแล้วก็นับรอโต้กลับแล้วก็พอใจกับ1แต้มที่เขาได้ไปนะครับก็มันไม่ได้ง่ายนะครับพัทยาในส่วนของ เล็ก2มานะครับเขาเป็นทีม ที่มีผลงานได้ดีนะครับ5นัดหลังสุดเขาชนะ4นัดแล้วก็เสมอผมว่านะครับไม่ได้พอใจกับแต้มที่ได้อะแต่ว่าก็ต้องให้ความเคารพแล้วก็ให้เกียรติพัทยาด้วยว่าเขาก็มาได้ดีสำหรับเกมวันนี้นะครับที่เขาได้แต้มเข้าไปนะครับก็ ส่วนตัวผมมันก็เหลืออีก10เกมนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่ามี30แต้มให้เก็บนะครับตอนนี้ผมว่ามันก็ต้องสู้นะครับแล้วก็มองเกมหน้าต่อนะครับผมเชื่อว่านะครับเรายังมีเกมให้เล่นในบ้านนะครับในการที่จะเจอนครศรีหรือหนองบัวนะครับผมว่าเราก็พยายามที่จะต้องเกาะติดหัวตารางไปก่อนนะครับแล้วก็เกมในบ้านผมว่ามันก็อาจจะเขาเรียกว่ามันก็เป็นตัวตัดสินนะครับในช่วงเวลานั้นนะครับก็ ไม่มีเวลามานั่งเสียใจนะครับก็ต้องทำงานต่อนะครับแล้วก็มอง30แต้มนะครับที่เรายังเหลืออยู่นะครับว่าเราจะเก็บแต้มให้ได้มากที่สุดให้ได้นะครับก็ยังเป้าหมายเดิมนะครับก็อยากเป็นแชมป์สำหรับปีนี้นะครับ
จังหวะจบสกอร์เป็นปัญหาอีกแล้วครับพี่โจครับ
ก็นะครับก็เห็นกันชัดเจนแหละนะครับมีโอกาสเยอะแต่ทำไม่ได้นะครับก็ต้องมองเกมหน้านะครับมันก็เห็นไม่ต่างกับทุกคนนะครับไม่เห็นไม่ต่างกับแฟนบอลเห็นไม่ต่างกับสตาฟเห็นไม่ต่างกับนักฟุตบอลทุกคนนะครับแต่ว่านะครับในส่วนตัวหน้างานอย่างผมมีความรับผิดชอบตรงนี้ก็ต้องกลับไปซ้อมต่อแล้วก็ไปทำต่อนะครับ
เกมนี้เป็นเกมคุม Swatcat เกมที่100พอดีครับโค้ชมีความในใจอะไร พูดไหมครับ
โอ้ก็นะครับก็จริงๆแล้ว ผมไม่ทราบจริงๆว่าวันนี้เกมที่100มาทราบตอนที่มอบก็ก่อนอื่นเลยก็ นะครับอยากจะขอบคุณโอกาสก่อนนะครับผมก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่ผมเชื่อว่าผมก็ตั้งใจทำงานแล้วก็มุ่งมั่นในการจะทำงานอาจจะมีนะครับในการที่ แพ้บ้างนะครับแล้วก็ทำผิดพลาดไปบ้างนะครับแล้วก็เขาเรียกว่านะครับในหลายๆเกมที่ควรจะได้แต้มแล้วก็ทำแต้มตกหล่นอะไรเงี้ยใน100นัดเนี่ยนะครับผมว่านะครับผมก็ยอมรับน้อมรับนะครับแต่ว่านะครับ ผมก็พยายามที่จะทำผลงานให้มันเต็มที่นะครับวันนี้ผมภูมิใจมากนะครับวันแรกนะครับที่ใครเห็นผมมา รับงานตรงนี้นะผมจะบอกว่านะครับสิ่งหนึ่งในการตัดสินใจก็คือนะครับเรื่องของแฟนบอลนะครับมาเชียร์แล้วก็เข้ามาในสนามเยอะมากอะไรเงี้ยนะครับผมก็อยากจะให้มีวันนั้นนะครับก็ อยากขอบคุณโอกาสก่อนนะครับกับทางท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภแล้วก็ท่านเทวันนะครับลิปตพัลลภที่ให้โอกาสผมในการที่จะคุมทีมนะครับนี้นะครับ100 นัดนะครับผมว่าการคุมทีมทีมหนึ่งนะครับในฟุตบอลปัจจุบันนะ100 นัดผมว่าโอ้โหมันมีค่ามากนะครับจะเห็นได้ว่าฟุตบอลก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับใครอยู่สโมสรหนึ่งเกิน100 นัดผมว่ามันก็เขาเรียกว่ามันก็มีความภาคภูมิใจนะครับก็มันเป็นสโมสรที่3นะครับเชียงรายยูไนเต็ดที่ผมคุมก็100 นัดแล้วก็พีทีระยองก็100 นัดแล้วนี่เป็นสโมสรที่3นะครับ Swatcat ก็เป็นสโมสรที่ผมต้องบอกว่าผมภูมิใจมากนะครับแต่ว่าถ้าผมไม่ได้โอกาสจากตรงนั้นนะครับจาก คุณเทวันเองนะครับประธานสโมสรนะครับที่ให้โอกาสผมตรงนั้นผมก็คงไม่ได้มาตรงนี้แล้วก็ขอบคุณน้องๆนักฟุตบอลทุกคนนะครับใน100 นัดที่ร่วมงานกับผมมาหลายสิบคนนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟนะครับเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับผมบอกว่าผมทำงานคนเดียวไม่ได้นะครับคนที่ทำงานหนักกว่าผมก็คือเจ้าหน้าที่ทีมงานแล้วก็สตาฟโค้ชนะครับที่ร่วมงานกับผมในตลอด100 นัดนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับก็ผมก็พยายามที่จะมุ่งมั่นแล้วก็ทำงานให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะครับแต่ว่าในส่วนของข้อบกพร่องข้อผิดพลาดนะครับคำวิพากษ์วิจารณ์ผมน้อมรับนะครับเหมือนที่ผมบอกไปว่าผมคือมนุษย์คนหนึ่งนะครับเราเมื่อในทุกสาขาอาชีพนะครับก็มีข้อผิดพลาดนะครับผมเข้าใจได้ว่า ในนัดที่ผมควรที่จะชนะแล้วก็แพ้นะครับนัดที่ควรที่จะทำได้ดีกว่านี้แล้วผมทำได้ไม่ดีนะครับวางแท็กติกผิดเปลี่ยนตัวผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่ผมน้อมรับไว้ใน100 นัดนี้นะครับ ก็พยายามที่จะต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขต่อนะครับไม่มีใครรู้อนาคตนะครับวันข้างหน้าว่าผมจะอยู่ที่นี่ อีกแค่ไหนแต่ว่าผมก็พยายามที่จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับก็ขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับต้องใช้คำว่าทุกคนจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ support ทีม support ผมนะครับหรือวิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้าผมเป็นแฟนบอลนะครับสิ่งแรกที่ผมจะวิพากษ์วิจารณ์ก็คือต้องเป็นโค้ชอยู่แล้วล่ะนะครับเป็นความรับผิดชอบของเฮดโค้ชอยู่แล้วตรงนั้นนะครับผมพยายามที่จะ เขาเรียกว่าผมมอง Swatcat เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับแล้วก็ทุกคนที่ติชมทุกคนที่ เขาเรียกว่ามีคอมเมนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับอยากจะให้ครอบครัวนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ ข้อบกพร่องตรงนั้นนะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่มันเป็นความรับผิดชอบของผมโดยตรงขอบคุณแฟนบอลทุกคนนะครับที่เป็นคนโคราชจริงๆแล้วก็คนที่ support โคราชนะครับก็นะครับ ก็เชียร์กันต่อไปนะครับก็เชียร์กันต่อไปแล้วก็อยากให้สนับสนุนทีมต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ